ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำมีดสไลด์นะคะ วันนี้จะมีเป็นมีดแบบแผ่นเรียบทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ เป็นใบมีด แบบแผ่นเรียบนะคะ ตัวนี้ใบมีดกว้างแปดเซน ตัวนี้เรียกว่ามีดกล่องนะคะ มีขา มีกล่องพร้อมใช้งานนะคะ คือได้ไปครบชุดอันนี้เลยนะคะ มีดสามารถปรับหนาบางได้นะคะ ตัวนี้สองคมนะคะ มีดกล่องจะสามารถสั่งทำได้หนึ่งกับสองคมแค่นั้นนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายค่ะ ไม่ต้องกลัวมีดบาดมือเนาะ ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์กล้วยนะคะ ได้ทั้งกล้วยสุกกล้วยดิบนะคะ อะไรที่สามารถจับลงกล่องได้คือสไลด์ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าเวลาใช้งานก็เอาผักผลไม้ใส่ลงในกล่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ ถูกล่องไปที่ใบมีดเลย แบบนี้นะคะ เวลาใช้ก็หาถาดหรือกระมังค่ะรองใต้ใบมีดตรงนี้นะคะ มีสามารถปรับหนาบางได้นะคะ ตัวนี้ความยาวของกล่องนะคะ ทั้งตัวเลย ทั้งตัวจากนี่ถึงนี่นะคะ ประมาณห้าสิบเซนเนาะ อันนี้สองคมนะคะ เป็นงานไม้สักทั้งอันแข็งแรงใช้งานทนนานเนาะ กล่องนี้ก็สามารถถอดได้นะคะ เวลาใส่นะคะ แนะนำให้ลูกค้าใส่ตรงด้านที่มีฐานตรงนี้นะคะ จะมีฐานยาวๆออกมา ใส่ไปตรงที่ร่องขาตรงนี้นะคะ มันเอาไว้สำหรับให้กล่องเดินได้สะดวกลื่นเลยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ นี่ลื่นปื๊ดเลยนะคะ นี่เลย โอเคสำหรับมีดกล่องก็จะมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นมีดแบบแผ่นเรียบ ตัวนี้ใบมีดกว้าง หกจุดห้า เซนทั้งหมดเลยนะคะ มีสองคม สามคม แล้วก็ห้าคมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมีดไซส์นี้นะคะ เป็นมีดไซส์เล็กของร้านเรานะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์พวกกล้วยนะคะ ได้ทั้งกล้วยสุกกล้วยดิบ แต่ผักผลไม้อย่างอื่นที่หัวใหญ่ๆก็สามารถสไลด์ได้นะคะ ถ้าไม่เน้นชิ้นใหญ่ก็ผ่าหัวได้เลยนะคะ สไลด์มีดไซส์นี้เนาะ มีดร้านเรามีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคานะคะ ตัวนี้เป็นมีดไซส์เล็กสุดของใบมีดแบบแผ่นเรียบนะคะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคมมีดกับความกว้างของใบมีดนะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ของเรานะคะ ส่งของทุกวันนะคะ ส่งด่วนเอกชนทั่วไทยนะคะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวใบมีดเป็นใบมีดสแตนเลสค่ะ รับประกันความคมและก็ไม่เป็นสนิมแน่นอนค่ะ อ่า แล้วก็งานเป็นงานไม้สักนะคะ แข็งแรงใช้งานทนนานเนาะ อย่างหนาเลยนะคะ แข็งแรงนะคะ มีสามารถปรับหนาบางได้เนาะ แหล่งผลิตของเรานะคะ อยู่ที่ตำบลหนองตูม อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัยนะคะ เปิดเป็นเพจของมีดสไลด์นะคะ มีสองเพจนะคะ เป็นเพจของมีดสไลด์กล้วยทัศวรรณกับเพจหนึ่งเพจของมีดสไลด์กล้วยธนากรนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ